One Minute English อัพภาษาอังกฤษให้ชีวิตดูโปร อี พี ที่ สิบสาม Wanted needed how จะหมดปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วยังออกเสียงคำเหล่านี้ผิดอยู่หรือเปล่าคะ เพราะว่า pronunciation คือสิ่งที่สำคัญไม่แพ้ grammar เลย วันนี้ Globish เลยมี ห้า คำที่อยากชวนทุกคนมาฝึกออกเสียงให้ถูกต้องกันค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังความรู้ดีๆ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพจ Globish ตัวจริงด้านภาษาอังกฤษที่ได้รับการรองรับจาก Education Alliance ประเทศฟินแลนด์เป็นที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยด้วยนะคะ เรามาลองฝึกออกเสียงกันดีกว่าค่ะ คำแรกนะคะ wanted <coughs> wanted wanted คำที่สองค่ะ needed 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 คำที่สามนะคะ how hour hour คำที่สี่ค่ะ determine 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 และคำสุดท้ายที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดี author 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 การออกเสียงที่ถูกต้องไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยนะคะ แล้วในครั้งหน้าหากต้องการใช้ภาษาอังกฤษให้ดูโปรขึ้น อย่าลืมโฟกัสเรื่องการออกเสียงเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ฝึกพูดหน้ากระจกบ่อยๆ รับรองว่าทุกคนจะพูดโปรขึ้นออกเสียงชัดขึ้นแน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่ episode หน้านะคะ See you next time. Goodbye. Have a nice day.